กันที่รอบต่อไปกันเลยนะครับ เป็นการเจอกัน ระหว่าง แม่ยอดสั่งลุยนะครับ พันกรผิวเหลืองนะจะเล่นทีมบาร์เซโลนานะครับ พบกับ นาคาพิฆาตครับกายสิทธิ์สุขทนครับจะเล่นทีมบาเยิร์นมิวนิกนะฮะนี่คือการแข่งขันรายการ นะฮะก็เดี๋ยวจะเริ่มการแข่งขันแล้วถ้าทั้งสองคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวลุยกันได้เลยนะครับ D Job Esport Championship นะครับโอ้โหนึกชื่อตั้งนานนะครับโอ้โหอ่ะ แม่ยอดสั่งลุยครับ โอ้โหไม่รู้แม่ยอดดูอยู่หรือเปล่าแม่ยอดครับ เกมเมื่อกี้ก็แม่ยอดมันเหลือเกินนะฮะโอ้โหยิงกันบูบ้าเลยนะฮะคู่เดิมด้วยเช่นกันนะครับ แม่ยอดสั่งลุยกับนาคาพิฆาตนะครับ โอ้โหชื่อน่ากลัวเหลือเกินนะฮะ ตอนนี้กำลังปรับแผนปรับทีมกันอยู่ครับเอาอีกแล้วไดโยอุปาเมกาโน่นะชื่อแบบ ชื่อยาวเหลือเกินนะฮะเบนจามินปาวานะอุปาเมกาโน่นะ แต่มันไม่เอาลงนะฮะอุปาเมกาโน่ นี่ครับทางฝั่งของบาซ่าครับมาหมดแล้วปีเก้อาราโย ไม่ได้ไปบอลโลกนะอาราโยนะปีเก้ก็แขวนสตั๊ดแล้วนะฮะ แต่อย่างที่รายงานกันนะครับก็คือเป็น patch เก่านะครับเราก็ คือเซิร์ฟมันปิดนะปรับปรุงอยู่นะดังนั้นแล้วก็เลยไม่สามารถโหลดเอานักกีฬาปัจจุบันมาใช้ได้นะว่า เอาของเดิมไปก่อนครับ โอ้โหนี่ครับมี counter attack มี อะไรอีกอะ มีหมดเลยครับ จัดให้หมดครับ คนนั้นคนนี้คนนู้นครับเอาให้เต็มที่ครับ เปลี่ยนกันปุ๊กปักปุ๊กปักเลยนะฮะเมมฟิสเดปายก็ลงด้วยครับโอ้โหเทพแมนยูเก่าฮะ ตำนานเบอร์7นะฮะ เริ่มกันเลยครับ ปลุกใจกันแล้วอ่ะลุยฮะลุยครับ
La alineación del Barcelona será.
เล่นกันที่คัมนูนะฮะ บาร์เซโลนาครับ แม่ยอดสั่งลุยแม่ยอดครับแม่ยอดสั่งลุยได้ก่อนครับมาครับ เคราดปิเก้ครับ เปิดยกมาให้กับทางอุสมันเดเมเล่มงชงมาแต่ไม่มีใครครับ โจชัวคิมมิกเก็บได้แล้วส่งมาที่แช็คจินาบี้ ไหลมาให้กับ คืนมาที่จินาบี้ทีนึงแล้วสปิเซอร์ครับมาเชอร์สปิเซอร์แล้วยังไงต่อโดนดักไปได้แล้วมาที่อุสมันเดเมเล่ครับโต้กลับแล้วครับแม่ยอดโต้กลับแล้วไหลมาที่กาบี้ครับกาบี้ มาที่เฟรานตอเรสโดนสกัดไม่ได้แต่ยังเข้าทางของแฟรงกี้ครับแฟรงกี้เดยองมาที่กาบี้อีกทีนึงกาบี้ว่าไง อุสมันเดเบเล่ ทำชิ่งกับเดปายได้บอลแล้วกาบี้ยิงเน่งๆครับโอ้โห เน่งๆเลยฮะ บอลมันเป็นใจครับให้กับทางแม่ยอดสั่งลุยครับขึ้นนำไปแล้ว 1-0 ครับ โอ้โหกาบี้ยิงเน่งๆครับ แล้วมงคืนโกโอ้โหเล่นใจแกทำด้วยอะไรครับเคราปิเก้ครับมงคืนมาแต่สเตเกนได้เฉยเลยครับ แล้วเคลี้ยงไกลมาไม่ผ่านครับ แต่ยังได้อยู่ที่เซจิโอบุสเกตแฟรงกี้เดยองชิงกับบุสเกต ไหลมาที่เดปายแล้วส่งต่อมาที่อุสมันเดเบเล่โอ้โหริมเส้นฝั่งซ้ายนี่โล่มันทุ่งแล้วมีควายส่งนะโอ้โห ควายโยนครับสุดยอดฮะ ปิเก้ได้บอลอยู่มาที่กาบี้กาบี้โดนแซะโดยโจชัวคิมมิกแย่งไปได้ครับแล้วแซกเจราบี้มาเชลสปิเซอร์สปิเซอร์ไหลไปที่เจราบี้ทีนึงเจราบี้ไหลมาที่เลวานไม่ถึงครับ ติดอาราโยแล้วโยนข้ามมาครับ มาอีกฝั่งหนึ่งคุกคลิกออกไปครับ เป็นบาเยิร์นมิวนิกได้ทุ่มครับ เลออนโกเลสกา เคลี้ยงมาให้กับ ลีออนไลซาเน่ครับซาเน่ซ้ายมาทางด้านของเลวานดอฟสกี้มีช่องแล้วหลบไปหนึ่งแล้วกดลูกนี้ เซฟมือแทบหักครับ เลวานบอกเสียดายครับแม่เสียดายจังครับ ดูอีกทีครับไม่ให้ดูเลยฮะเตะมุมก็ได้ฮะจัดไปเลยครับลุยครับโจชัวคิมมิกครับ ปั่นโค้งโค้งเอาติดกันเองแล้วยังไงต่อโอ้โหฉลับไปประมาณแน่ยังเข้ามือมาตินแตสเตเกนครับ มีเสียวครับมีเสียวมีเสียวครับมาที่ทางด้านของอุสมันเดมเบเล่อยู่ผิดฝั่งครับ ส่งมาให้แฟรงกี้เดยองก่อนเซจิโอบุสเกต โยนมาให้กับเดมเบเล่แล้วไหลต่อมาที่เฟรนตอเลส ตอเลสว่าไงตอเลสมองหาเพื่อนตอเลสล็อกมาไม่ผ่านซูเล่ยังได้อยู่หันกลับมาอย่างไกลกาบี้ค่อยๆไหลมาที่ เดปายยิงอีกทีหนึ่งติดเซฟครับโอ้โหมาได้ที่กาบี้กาบี้มาที่เดมเบเล่อีกทีหนึ่ง โดนแย่งไปแล้วสาดยาวเคลียร์ไปยาวเคลียร์ไปก่อนเลยครับจะให้เลวานก็ไม่ถึงครับ บอลยังอยู่ในการครอบครองของเซโยบุสเกต ไหลมาที่แฟรงกี้เดยองแล้วแทงทะลุช่องมาให้เฟรนตอเลสว่ายังไงว่ายังไงดียิงลูกนี้ปัดได้ต้องรีบเคลียร์ครับโอ้โห ยังตั้งเกมกันไม่ได้ครับบาเยิร์นครับแล้วโอ้โหดานี่อาเวสครับยังอยู่ครับ ไหลมาให้กับทางด้านของเอาติดโกเลสกาแล้วหลุดเป็นแพเลยครับหลุดเป็นทุ่งครับมีเวลาครับเลวานดอฟสกี้ยิงเน้นๆเรียบร้อยครับโอ้โห ดานี่อาเวสจ่ายเสียครับ เสร็จเลยครับโดนตัดได้แล้วโอ้โหหลุดเป็นทุ่งครับ ตีเสมอเป็น1-1แล้วโอ้เกมนี้ไม่พักครับ แฟรงกี้มาที่บูสเกตแล้วมาครับเฟรานตอเลสติดขาทางด้านของโกเลสกาแต่ก็ยังตัดบอลได้ครับบูสเกตมาที่กาบี้กาบี้ว่าไงยังติดโจชัวคิมมิกไหลมาให้กับสปิเซอร์แล้วไปนะครับแซจินาบี้แอนมาเบรกเนี่ยโอ้แล้วโดนแย่งดื้อๆเลยแต่ได้ฟาวครับ จอร์ดี้อัลบ้าจอร์ดี้อัลบ้านะต้องเรียกว่าจอร์ดี้อัลบ้าถ้าจอร์ดี้เฉยๆนี่ไม่ใช่จอร์ดี้ธรรมดาฮะ แล้วโจโชคิมมิกโยนมาลึกๆถึงไม่ถึงซาเน่ครับโอ้โห บอลยังอยู่ที่อุสมันเดมเบเล่ไปแล้วครับแอนและแอนส่งมาที่เดปายครับเดปายก็แอนหักกลับมาข้างในมาที่เฟรานตอเลสยกมาให้เดมเบเล่ไม่ถึงแล้วครับมีคนนอนอยู่แต่กาบี้บอกไม่สนกาบี้ได้บอลแทงมาให้ตอเลสยังไงดีมาที่อุสมันเดมเบเล่คืนกลับมามาเนลนอยเยอร์บอกขอบคุณ สาดไกลเลยครับเล่นเร็วครับกะจะเอาจังหวะหลุดแล้วได้เดมงมาที่แซกจินาบี้ครับ แทงต่อมาที่มาเชลสปิเซอร์หลบไปได้หนึ่งแล้วยังไงต่อครับ เหมือนจะได้ฟาวครับ เอาละครับมีลูกสูตรไหมครับทางด้านของนาคาพิฆาตครับเปลี่ยนคน อ๋อไม่เปลี่ยนครับนี่ดีกว่านี่ เอาอย่างนี้เลยครับโอ้โหใจคอครับ30 เมตรครับเดี๋ยวจะปั่นโค้งๆดูปั่นโค้งๆลูกนี้เอายังไงฮะเข้าเลย <laughs> ปั่นโค้งๆเข้าเลยครับโอ้โหตายแล้วโจชัวคิมมิกครับเอาเรื่องครับ โอ้ยเราจะพลาดไปนะหางปั่นโค้งๆเอาเข้าจริงเลยฮะ ยังไงต่อเดปายและแฟรงกี้เดยองต้องเร่งเครื่องโดนนำต้องเร่งเครื่องเฟรานตอเลสตักเข้ามายิงไม่ได้โดนเคลียร์ออกไปครับ ยังหนุนอยู่ครับปีเก้ มาที่เซจิโอบุสเกตโดนกอเลสกาแย่งเอาอีกแล้วครับเป็นเกมโต้กลับสปริตเซอร์ช้าแล้วครับกาบี้มาใกล้ๆสปริตเซอร์แทงมาแทงไปไหนคนละช่องครับแต่ยังได้อยู่แต่ก็โดนเคลียร์ออกไปครับ เอาละครับเป็นของบาซ่าอีกครั้งครับโดนนำต้องเอาคืนครับนาคาพิฆาตโดนนำต้องเอาคืนหรือเปล่าครับมาที่แฟรงกี้เดยองหลุดไปแล้วแล้วยิงหายครับ หายไปไหนครับออกครับ มุมมันไม่เหลือแล้วครับ โอ้โห บุกน้อยแต่ต่อยหนักครับนาคาพิฆาตครับ นี่เปอร์เซ็นต์การครองบอลนี่ <laughs> เห็นเลยครับ82-61ครับแต่ตอนนี้ครับ มาครับยังไงดีแทงมาอีกแล้วแล้วโกใจถึงพึ่งได้ครับโอ้โหนอยเยอร์ครับบอกใจถึงครับ วิ่งมาเคลียร์ก่อนเลยครับนี่ครับสมแล้วที่เป็น keeper goalkeeper ครับ sweeper ครับเคลียร์ออกมาได้แล้วยังไงต่อยังได้บอลอยู่โอ้โหซาเน่ยังเก็บบอลได้แล้ว จะส่งคืนมาแต่แฟรงกี้ยังตัดบอลได้กาบี้เคลียร์มาให้กับบุสเกตแทงมาไม่ถึงครับ น่าจะล้ำหน้าครับ เรื่องล้ำหน้านี่อย่าเถียงกรรมการในเกม e-sport นะครับเพราะว่าโอ้โหกรรมการแกแม่นจริงครับไม่เหมือนฟุตบอลจริงครับ สาดมายังไม่มีอะไรครับยังหนุนต่อโอ้โหเป็นทางด้านของ แม่ยอดครับสั่งลุยของแท้ครับมาแล้วครับอุสมันเดเมเล่ถึงแล้วแต่โดนแย่งได้ เบนจามินบาวานแล้วรีบเคลียร์เลยครับ ยังได้บุกต่อสำหรับบาร์เซโลนา ส่งมาครับเอายังไงดีครับยังไงดียังไงดีพลิกไม่ได้แล้วโดนโต้กลับแล้วครับสปิเซอร์แทงมาที่ซาเน่ซาเน่จะส่งไหมส่งมาครับแล้วไม่หลุดครับโอ้โหเราโยกตัดไว้ได้ครับจอร์ดี้อัลบ้ามาแต่หมดเวลาในครึ่งแรกครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับบุกน้อยกว่าแต่คมกว่าครับ นำไป2-1ครับ เจอทีเด็ดลูกฟรีคิกครับปั่นโค้งๆของโจชัวคิมมิกเข้าไปครับ ทีนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับทางด้านของแม่ยอดครับอยู่ไม่ได้แล้วครับ มีการแก้เกมแล้วนะฮะ ปรับแผนเป็นที่เรียบร้อยครับครองบอลนี่67-33ครับ แต่คนที่ครองบอลน้อยกว่านี่ยิงนำไปแล้วนะฮะ และยังได้บุกก่อนด้วยครับเอาแล้วครับ นาคาพิฆาตครับ มา ไหลมาเอาแล้วครับกาบี้ มาที่อุสมันเดมเบเล่แทงมาถึงไหมไม่ถึงครับติดลูคัสแอนนเดส แต่ส่งมายังเข้าทางบาร์เซโลนาอยู่ครับแฟรงกี้เดยองมาที่ เดปายไม่ถูกไปได้อีกอ้าวแล้วมาที่แฟรงกี้อีกทียังไงดีแฟรงกี้ล็อกไม้โดนแย่งโดยอัลฟองโซเดวี่ครับแล้วไปแล้วครับมีเขาตัวไวครับแอนและแอนส่งไม้ส่งไปแล้วครับซาเน่เลวานติดทางด้านปีเก้ เอาใหม่ครับกาบี้ส่งมาที่อุสมันเดมเบเล่ ล็อกกึกกักกึกกัก แทงมาที่กาบี้อีกทีหนึ่งแล้วเมมฟิสเดปายทำอะไรเดปายไม่รู้ครับแต่ว่าลูแกสแอนโนเดสได้บอลแล้วครับแล้วสาดไกลอย่างเดียวครับ แต่เดมเบเล่ก็ยังสกัดได้เอาแล้วครับงานนี้มีโต้กลับไหมครับแซกจินาบี้สปริเซอร์มาที่เจนาบี้อีกทีเ โยนมาถึงโกครับ มาตินเตสเดเกนนะฮะ มาให้เดมเบเล่ต่อแล้วครับบุกบาร์เซโลนาโดนนำอยู่ต้องรีบครับลีลามากไปแต่ยังได้บอลอยู่ยังไปได้โอ้แล้วชนกันเลย เสียทุ่มด้วยครับเป็นบาเยิร์นได้ทุ่มครับ มาที่โจโชเคมิกสาดไกลมาครับเป้าหมายอยู่ที่เลวานครับโขบมาแต่ตัดบอลได้โดยแฟรงกี้เดยองครับดานี่อาเวส ทำอะไรเอาอีกแล้วครับไม่เข็ดครับดานี่อาเวสลูกแรกก็โดนเพราะอย่างนี้มาที่เลวานอฟสกี้เลวานแทงมาที่เลรอยซาเน่ซาเน่ส่งมาติดบล็อกครับ ยังได้ไปต่อครับแฟรงกี้เดยองเลี้ยงมาเองครับพาไปเองครับส่งมาที่เฟร์นันตอเรสมาที่แฟรงกี้เดยองอีกทีนึงไหลมาที่เฟร์นันตอเรส เดปายมาที่กาบี้กาบี้ไหลให้อุสมันเดเบเล่แต่ไม่ถึงครับโดนแย่งไปได้แล้วจะโต้กลับมาแต่ยังไม่ได้เอาแต่ยังไงเตะแป๊กครับไปเตะกันเองแล้วยังไงต่อ ยังเป็นการครอบครองบอลของ บาร์เซโลนามีไขว้อีกแล้วครับโอ้คนเราเขาจอมไขว้ โอ้โหเตะอัดดีกว่าโอ้โหจุกครับอย่างนี้ครับ โอ้ดาร์กแทบแหกครับอะไรยังไงต่อ เคลียร์มาได้ทางด้านของแฟรงกี้เดยองได้บอลส่งมาที่กาบี้กาบี้ไหลมาให้ เดมเบเล่กาบี้อีกทีนึงแทงมาแฟรงกี้เดยองยิงปั่นลูกนี้ต้องปัดแล้วซ้ำอีกทีนึงเรียบร้อยครับโอ้โห อุสมันเดมเบเล่ครับ เอาจนได้ครับ2 เท่าแล้วครับ บาเยิร์นบอกไม่ไหวครับโอ้โหมีอะไรต้องใส่หมดครับเปลี่ยนตัวแล้วหนึ่งฮะ โอ้โหนี่ถอดเอาเลวานออกหรือเปล่าครับ มีใครอีกครับ เปลี่ยนช้าๆนะมองไม่ทันครับโอ้โห เอาละครับทางด้านของบาร์เซโลนาก็มีการปรับเช่นกันครับ
Cambio de jugadores en el Barcelona. El dorsal
เดปายยังอยู่นะฮะ โอบาเมยองมาแทนเดเมเล่ครับ ทางด้านของบาร์เซโลนาครับกาบี้เอาเปดี้มาแทนกาบี้ครับ
sustituidos por
เฟร์นันโตเลสออกแล้วเอาอาดามาตาเล่ครับโอ้นักเตะผิวมันครับ
el dorsal
ส่วนซาเน่เอาโคมองลงมาแทนนะฮะ
el dorsal 11.
และโทมัสมุลเลอร์มาแทนแซกจินาบรีครับแต่ตอนนี้มาแล้วนักเตะผิวมันครับแอน ยังไงดีโอ้โหยิงเลยเพื่อนบอกรอตั้งนานไม่ส่งครับโอ้โหใจร้ายฮะ โอ้โหมุมอยู่แค่นั้นก็ยังจะเอาครับอาดามาตราโอเล่ครับ ทุ่มมาให้ครับมาแล้วตราโอเล่ส่งมาที่เปดี้มาที่ตราโอเล่อีกแล้วแอนมาโยนมาลูกนี้เข้าทางเดปายแต่ไม่ได้ครับ ดูอีกทีครับเปลี่ยนมาได้เรื่องเลยครับมีความแอนครับ เอาใครโยนอันนี้ใครโยนครับเปลี่ยนเอาจอร์ดี้ครับจอร์ดี้ โยนครับจอร์ดี้อัลบ้า เปิดของโขมงไม่ได้ครับ แต่ทางด้านของเปดี้ได้บอลอยู่มาที่เซโยบุสเกตเอาโดนตัดบอลได้ยุ่งแล้วครับงานนี้ยุ่งเลยครับโอ้โหมาเป็นแผงครับบาเยิร์นมาเป็นแผงครับโดนสกัดได้ไหมโอ้โหต้องทำฟาวครับ ต้องทำฟาวครับ แล้วเล่นเร็วครับไปต่อครับโทมัสมุลเลอร์ครับโทมัสมุลเลอร์ครับมาแล้วครับมุลเลอร์โยนของโค้งมามงออกครับโอ้โหเลวานครับ มันเฉือนไปหน่อยฮะ สาดไกลมาเลยครับ สาดมาทางนี้ครับจะให้โกมองแต่ไม่ถึงแต่ ยังเก็บบอลได้ครับ มาอีกแล้วโกเลสกามาที่เลวานแต่ติดล็อกแล้วยังไงต่อดี ต้องรีบเคลียร์ออกไปครับส่งจะให้เดปายบอกโอ้โห ลูกโด่งเลยอย่าให้เขาเลยครับสู้ไม่ไหวครับ เอาละครับงานนี้บาร์เซโลนามาอีกแล้วครับ ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองครับปัจจุบันอยู่เชลซีแต่ตอนนี้อยู่บาร์เซโลนาแอนเหมือนกันแอนไหลมาจ่อๆต้องเอาแล้วครับโอ้โหต้องเอาแล้วครับ พลิกขึ้นนำจนได้ครับเมมฟิสเดปายครับ โอ้โหแล้วเวลาบาปด้วยครับ80ครับ โอ้โหอย่างนี้บาเยิร์นยังไงดีฮะ บาเยิร์นครับต้องเอาแล้วครับได้บอลมาเลวานดอฟสกี้โดนทางด้านของอาราโยสกัดได้แล้วเคลียร์ไปให้กับอาดามาตาเล่ ไม่ออกด้วยครับแต่จะเป็นการครอบครองบอลของบาเยิร์นมาแล้วครับโกมองไหลมาที่ซูเล่ขึ้นมาเลยครับกองหลังขึ้นมาแล้วเปิดมาเน้นๆไม่ได้ปีเก้สกัดมาได้ ยังไงต่อนี้ ยังหนุนต่อเนื่องครับมาครับโกมองโยนมายังไม่ได้ครับโอ้โหยังไม่เข้าเป้าหมายยังไม่ชนกันครับ แล้วโกเลสกาก็มาอีกครับเลวานดอฟสกี้พลิกกลับมาโดนชนฟาวเอาแล้วครับ ตำแหน่งนี้อันตรายด้วยครับ จะยิงแรงๆยิงโค้งๆหรือมีสูตรหลอกหรือเปล่าครับ โจชัวคิมมิกครับกดไปได้หนึ่งลูกแล้วน่าจะกดอีกลูกหนึ่งไหมครับโจชัวคิมมิกครับ โอ้โหตอนนี้ข้างในชวนทะเลาะกันน่าดูปั่นโค้งๆเช็ดหัวครับได้เตะมุมครับ เช็ดหัวใครฮะโอ้กล้องไม่ซูมให้เราฮะขออภัยฮะ มาไปเตะมุมต่อครับโจชัวคิมมิก ปั่นโค้งๆเข้ามือ มาร์คอังเดแต่เซเกนแล้วเล่นเลยครับโอ้โหเวลาจะหมดแต่ก็รีบเล่นครับโดนสกัดออกมาได้แล้วซูเล่มาโดนสกัดออกมาโดยอาราโย ทำชิ่งต่อมาแล้วจะหลุดหรือเปล่าครับเหลือ4-3ครับแล้วยังไงดีวิ่งมาแล้วแอนมงออกมาได้ครับแล้วสกัดออกมายังอยู่ในการครอบครองบอลครับไหลมาแล้วโอ้โหแล้วหลังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับสำหรับบาร์เซโลนาโยนมาแล้วเลวานไม่ถึงครับยิงอีกทีหนึ่งยิงได้ไหมยิงได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โห เป็นดานิเอลเวสรีบเคลียร์มาครับแล้วจะเป็นเกมโต้กลับของบาร์เซโลนาฝังเลยหรือเปล่าครับตอนนี้อาดามาเตาเล่แอน อะไรวะเนี่ยโดนแซะเฉยเลยครับโอ้โหแต่ก็เพียงพอครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับ ชนะไปได้3-2นะครับก็เป็นทางด้านของแม่ยอดสั่งลุยนะครับพันกรผิวเหลืองครับเอาชนะ กายสิทธิ์สุขทนจากนาคาพิฆาตไปได้นะครับโอ้โห เอาซะเหนื่อยเลยนะ แอนไม่หยุดเลยนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับสุดมันจริงๆเบียดกันมันเหลือเกินนะโดนนำก่อนด้วยนะฮะแล้วก็พลิกกลับมาแซงนะฮะทางด้านของ แม่ยอดสั่งลุยนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในคู่หน้านะครับ